เพราะฉะนั้นกายจริงๆคือสภาพสองที่ปรุงแต่งกันเนี่ย คืออาการอย่างไร ท่านก็สอนธรรมนิยามมา ว่าอย่างอุตุเนี่ยนะมัน โอ้เป็นสภาพที่ไม่มีกาย เพราะมันไม่มีจิตเลยอุตุ พอมาเป็นพีชะ มันเป็นชีวะแล้ว แต่มันก็ไม่มี ไม่มีจิต มันมีธาตุรู้ที่ยังไม่ถึงจิต เป็นธาตุรู้แค่พีชะธาตุ เนี่ย ยากเห็นไหม มันพระอรหันต์แยกธาตุอุตุแยกธาตุพีชะแยกธาตุจิตไม่ได้ในจิตของตนเอง และทำจิตเป็นพืชทำจิตเป็นอุตุไม่ได้ ไม่ได้ตรัสรู้หรอก อะไรเป็นอรหันต์ไม่ได้ พอทำจิตเป็นพืชได้ ก็ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ไม่มีบาปไม่มีบุญ แต่เป็นชีวะ เนี่ยมันยากมากอย่างเงี้ย เมื่อเราจะเห็นได้ว่าผู้ที่หลับตาปฏิบัติหลงงมงายแล้วก็หลงไปเป็นอรหันต์ไปน่าสงสาร มันไม่มีทางที่จะมาบรรลุอรหันต์มันไม่มีทางที่จะหมดสุขหมดทุกข์ไม่มีทางจะรู้แม้แต่กามคุณห้า เพราะงั้นทั้งไป รับนับถือมหาบัวกินหมากปากเปรอะรูปรสกลิ่นเสียงแค่นี้เสพติดกันยัง โอ้ยกินไม่ขาดปากก็ยังไม่รู้กันตัวเองก็ไม่รู้ ที่จริงอาตมาไม่เชื่อนะว่า มหาบัวไม่รู้ว่าตัวเองติด แต่ว่า มันติดอ่ะมันจะไปบอกว่าตัวเองติดเป็นติดกิเลสอยู่อย่างนี้มันก็ไม่ได้ ก็เลยเสด็จ โกหกอาตมาพูดตรงๆกันแล้วกันก็ผู้อื่นว่าไม่ได้เตสไอ้นี่มันเป็นเรื่องรูปธาตุขันธ์ ไม่เกี่ยวกับกิเลสไม่เกี่ยวกับความติดไม่ติดความอยากไม่อยาก
ท่านท่านบอกว่า <coughs> ขออนุญาตครับ
เอ้า
ท่านปฏิเสธ ว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะมันเป็นเพียงแค่สมมุติ แม้แต่ธาตุขันธ์รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
เป็นสมมุติ
มันก็เป็นแต่เพียง
สมมุติ
ธาตุขันธ์ปรุงแต่ง ไม่เกี่ยวกับความเป็นนิพพานในจิตของท่าน ท่านท่านว่าท่านยืนยันอย่างนี้เลยนะครับ
เออยืนยันนะยืนยันนะ ก็มันบางทีนี่มันอธิบายให้ดูว่ามันใช่อะไรเงี้ยให้คนอื่นก็ลงก็มันอยู่ที่ภูมิปัญญา อยู่ภูมิปัญญาของคน ที่จะ เออเข้าใจได้หรือว่าเอ๊ะมันใช่หรือไม่ใช่ มันมันยากเนาะจะไปบอกมันก็ตัวใครตัวมันนะ เพราะคนจะรู้ว่า แค่ ว่าหลับตาเป็นฌานหรือลืมตาเป็นฌานเนี่ยก็ไม่ง่ายแล้ว ยิ่งจะมารู้จริงๆว่าฌานของพระพุทธเจ้าจริงๆคืออย่างไร แม้แต่แค่ว่าฌานไม่ไม่ต้องเข้าไม่ต้องออก ไม่เข้าไม่ออกแล้วมันจะเป็นฌานยังไง มันต้องเข้าฌานเนี่ยเข้าฌานมันก็จะต้องมีหนึ่ง แล้วมาลืมตามีหนึ่งได้ไง หูก็ไม่ได้รับเสียงจมูกรู้กลิ่น ดีไม่ดีก็กินอาหารก็เป็นฌาน เฮ้ย กินอาหารเป็นฌานได้ยังไง ฌานก็ต้องหลับตาไปกินอาหารได้ยังไง เพราะฉะนั้นอปัณณกปฏิปทาสามนี่แหละทำฌาน เพราะฉะนั้นผู้ที่ไม่สามารถรู้เรื่องฟังไม่เข้าใจที่อาตมาพูดเนี่ย เขาก็จะยืดอย่างไรก็จะว่าอาตมาว่าโอ้ยแล้วดูดูถูกดูแคลนอาตมามาก เพราะเขาผิด เขาเชื่อผิดผิด จนกว่าเขาจะเกิด รู้ เห็นจริงว่าโอ้โห อย่างโพธิรักษ์เนี่ยเหรอพูดถูกตาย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 เมื่อเขารู้เมื่อนั้นเมื่อไรแล้วก็ ความเชื่อจะเกิดขึ้นศรัทธาจะเกิดขึ้นในสัทธรรมเจ็ด เมื่อเขารู้เมื่อนั้นเขาจะเกิดหิริ อายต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 าย อย่างโพธิรักษ์พูดนี่นอถูกแล้วเราก็เข้าใจว่ามันไม่ใช่ แล้วดูถูกดูแคลนข่ม สารพัดสารเพด้วย ก็ต้องรู้สึกละอาย ต้องสำนึกต้องรู้สึกต้องละอายพระพุทธเจ้าใช้คำว่าละอายอย่างแรงกล้าด้วย
ปัง ติปังหิโรตัปปัง
อ่าติดพัง
ตัปปัง
อ่า จะต้องฮิโรตปังหรือฮิโรอัป อา ฮาริ โอตปัง ฮาริโอตปะแล้วก็ติปตับติพัง อ่า เพราะกว่าคนทั้งที่นั่งหลับตาที่จะยอมรับอาตมายังมีจิตเห็นจริงเลยนะ ยอมเชื่อโอ้ อย่างโพธิรักษ์ถูกนะเรานะผิดเข้าใจเริ่มเข้าใจ จะสำนึกจะละอาย นะ ซึ่งกว่าจะเข้าใจกันได้ว่าทำไมพระพุทธเจ้าต้องมาใช้คำว่าละอายแล้วละอายอย่างแรงกล้า เป็นโอตตัปปะ หิริโอตตัปปะนี่ราละอายอย่างแรงกล้าก็คือนั่นละคุณละอายได้เต็มที่ละ รู้ตัวเต็มที่ถอดถอนตนเองเต็มที่ได้ จึงจะได้ปฏิบัติธรรมได้ เริ่มต้นปฏิบัติธรรมเข้าท่าเข้าทาง เกิดพหูสูตร เกิดความรู้ ที่เป็นพหูสูตรหรือเป็นความรู้ที่ถูกต้องได้จริง แล้วทีนี้คุณถึงจะรู้พอมีสี่คำเนี่ย ศรัทธาหิริโอตตัปปะพหูสูตร อ๋อ ถูกต้องอย่างนี้เหรอ แล้วก็ได้ มีตัวอย่างเป็นพหูสูตรมามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรียกว่าพหู พหูเนี่ยมากขึ้น จนกระทั่งเห็น ก็จึงจะเกิดพลังงานเสริม วิริยะสติปัญญาอีกเป็นกระบวนการใหญ่ เพียรอย่างถูกต้อง สติก็จะมาเต็มที่อย่างถูกต้องฌานต้องมีสติเต็มทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ ถ้าไม่งั้นคุณก็จะงมงาย ฌานก็คือสติมีแต่อยู่ในใจ กายก็ไม่รู้เรื่อง วาจาวาจาก็ไม่มีสติ กายก็ไม่มีสติเหมือนคุณทำแต่แค่ใจ สติของคุณไม่เต็มหรอก ปัญญาก็มีสิทธิ์เกิด ไม่เกิดปัญญาจะต้องเกิดในขณะลืมตาปัญญาจะเกิดได้ต่อเมื่อหนึ่งสัมมาทิฏฐิสองมีธรรมวิจัยสามต้องมีมรรคคังคะปฏิบัติเต็มที่ของมรรคแปด มรรคแปดจะต้องปฏิบัติทั้งทำงานชีวะ กัมมันตะวาจาสังกัปปะ ไปหลับตาอาชีวะไม่ได้ทำการงานไม่มี วาจาไม่ได้พูดมีแต่จิตคิดอย่างเดียว ไม่มีมรรคแปด นะ ก็ปิดประตูที่บรรลุธรรมหมดเลย